แมวมันหายไปวันที่ 7 กรกฎาคมแต่ว่าพี่โพสต์ตามหาแมววันที่
เออ
10 เพราะว่าหลังจากเดินหาแถวนั้นแล้วมันไม่เจอ ได้ยินเสียงลูกมันเรียก ให้เราไปหามัน
อืม
พอเรียก บีหนึ่งบีหนึ่งแมวก็ ตอบรับมาเอามันอยู่ไหนว่าเอาอยู่หลังบ้าน
อืม
หลังบ้านของพี่ก็คือบ้านน้อง แต่ว่าวันนั้นไม่มีใครอยู่บ้าน พี่ก็เรียกแล้วก็กดกริ่ง จนกระทั่งว่าเอาทำยังไงกลัวมันจะหายไปอีก พี่ก็เลยไปให้บ้านตรงข้ามมาเป็นพยานว่าพี่มาดูให้พี่หน่อยพี่ไม่ได้เข้าไปขโมยของพี่แต่เข้าไปเอาแมวแมวน่ะเป็นแมวพี่
จะไปฝั่งไหน
เอาเลือกสิ
จะไปทางไหน
เลือกใคร
นี่มาจากกาตาร์
ได้เป็นเพื่อนกันที่เป็นเพื่อนบ้านกันตรงนั้นอยู่ติดกันเลย
อาจจะคิดถึงคนไหนก็ต้องไป
ให้เขามานอนบ้านนี้2 คืน
เออ
โอเค
จ้า กลับบ้าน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 เรากลับบ้านเรากลับบ้านเรา
วันนี้ว่า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ